ชิง สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับผมเอาใจสายอ้วนแล้วกันนะครับโดยเฉพาะสาวๆแล้วกันนะครับสังเกตดูว่าผู้หญิงอ้วนเนี่ยนะฮะผู้หญิงอ้วนมักหน้าตาดีนะครับบางคนนี่ตัวอ้วนเหมือนหมีเลยนะครับแต่แม่งโคตรน่ารัก ยังไงคนอ้วนเข้ามาเม้นหน่อยแล้วกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะฮะกูสาเปิดหัวให้ขนาดนี้แล้วนะครับผมมาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับบรรยากาศหน้าร้านต้องบอกว่า6 โมงนิดๆนะฮะแต่คนยังแน่นเลยนะครับถ้าไม่อยากอกหักอย่ารักใครมากกว่าหมูกระทะเด็ดขาด
ถือได้ว่าเป็นร้านหมูกระทะระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยมากกว่า10 ปีกันเลยทีเดียวนะครับขวัญใจสายหมูกระทะตัวจริงนะครับ มาพร้อมกับสูตรหมูหมักหลายรสชาติเลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหมูนุ่มนะครับหมูผึ้งหมูพริกไทยดำนะครับหมูแซ่บหรือว่าจะเป็นหมูหมักงาหรือว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาโอ้โหต้องบอกว่ามีเสิร์ฟกันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวในแต่ละวันนะครับ ร้านนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของน้ำจิ้มนะครับเป็นสูตรน้ำจิ้มพิเศษจากเจ้าของร้านเองนะครับเขาเรียกว่าสูตรเด็ดเด็ดจริงจี๊ดจ๊าดสุดจัดในย่านนี้เลยก็ว่าได้นะครับหลายคนที่ confirm เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไร น้องผักบุ้งแสนสวย อีกคนนึงชื่ออะไร น้องโจ ปกติมากินร้านหมูกระทะที่ร้านนี้บ่อยไหมฮะ
ก็บ่อย
บ่อยเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยนะฮะ
นั่งกิน โลนึงหมดแล้ว
นั่งกินคนเดียวโลนึงหมดเลยแล้วกันนะครับ
3 คน 2 โล
3 คน 2 โลนะครับอีกคนหนึ่งตากล้องอยู่ จะหมดไหม
หมดครับสบาย
ติดใจอะไรกับ ร้านนี้ ติดใจร้านครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาบอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าของร้านหน่อยแล้วกันนะครับมาครับ มาแล้วนะครับเจ้าของร้านของเราสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะ นำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อจอยค่ะจ้ะ
พี่จอย
จ้ะ
บิ๊กเช
บิ๊กพี่จอยบิ๊กเชหมูกระทะจ้ะ
แล้วกันนะครับ บิ๊กเช มีการปรับตัวในช่วงของการขายช่วงโควิดยังไงบ้างเอ่ย
ก็ในเมื่อเขาไม่ให้เรานั่งเราก็ขายเป็นแบบชั่งกิโล
ครับผมเป็นนี้เป็นชั่งกิโล
ค่ะก็คือบริการทุกอย่างให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นหมูตักชั่งกิโลหมูแช่แข็ง
ครับ
ผักสดน้ำจิ้ม
ครับผม
ทุกอย่างเรามีบริการให้หมด
บอกพิกัดหน่อยดีกว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
ก็อยู่ฝั่งเยื้องๆกับเทศบาลปากซอยหนองเป็ดหายจ้ะ
ปากซอยหนองเป็ดหายแล้วกันนะครับ
จ้ะหาไม่ยากหาไม่ยาก
signature ของที่ร้านมีหลายๆคนบอกว่าร้านเราเนี่ยเด็ดในเรื่องของน้ำจิ้มจริงเปล่า
ถูกต้องน้ำจิ้มเราไม่ได้มีแค่เพียงตัวเดียว
น้ำจิ้ม หยิบมาดูเลยดีกว่าหยิบมาดูเลยดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า signature ของที่ร้านต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยเด็ดมากในเรื่องของน้ำจิ้ม
จากเดิมที่มีตัวเดียวเราพัฒนาเพิ่มให้ลูกค้าถึง3สูตร
ให้ได้สาม
อันนี้คือเผ็ดกลาง
ครับผม
จ้ะอันนี้เผ็ดมาก แล้วก็อันนี้ไม่เผ็ดชาบูสำหรับเด็กกินได้จ้ะ
ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย
เลือกได้เลยอยากได้ตัวแถมเป็นตัวไหนเลือกได้เลย
ปกติแล้วมาซื้อ1เซตนะครับ
จ้ะ
เราจะขายเป็นเซตนะครับราคาเป็นกิโลนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะเป็นเซตแถมด้วย
จ้ะในกิโลนึงก็จะมีผัก
ตักเลยครับลูกพี่
ไม่มี ไม่มี
พ่วงกับโจ้พ่วงกับโจ้ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาไปร้านไหนเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้เราสองคนไปแล้วนะครับพี่จอยสวัสดีครับ
บ๊ายบายฝากร้านด้วยนะคะ อร่อยแน่นอน